สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันหลายๆท่ารวมท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน ไม่ใช้อุปกรณ์ ลดรอบเอว ลดหน้าท้อง สร้างร่องสิบเอ็ด สำหรับใครที่อยากจะลอง challenge ดู ลองมาเลือกท่าออกกำลังกาย ท่าไหนที่เราทำได้ ทำแบบไม่ฝืนไม่บังคับตัวเอง ลองทำดูนะคะ ทุกคนมีท่าอะไรบ้าง มาเรามาเริ่มเลย ท่าแรกก็จะเป็นการลดรอบเอวนะคะ ทุกคนท่าแรกนะคะ เป็นการลดไขมัน ลดไขมันรอบเอว ลดเอว เอวเล็กลง เอวเอส ใครที่มีห่วงยางหนา พุงหนา ลดเอว เอวก็จะเล็กลงนะคะ ทุกคนมาทำข้างละ ยี่สิบ ครั้ง ฝึกเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มาต่อท่าที่สอง ท่าที่สองก็จะเป็นลดหน้าท้อง ลดพุงแบบเร่งด่วน ลดพุงสร้างร่องสิบเอ็ดแบบเร่งด่วน ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทุกคนท่านี้จะได้หน้าท้องแล้วก็ร่องสิบเอ็ดชัดมากเลย ไปต่อท่าที่สาม ลดเอวสร้างร่องสิบเอ็ด ข้างละ ยี่สิบ ครั้ง เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ กี่ท่าแล้ว สามท่า ไปท่าที่สี่ ท่าที่สี่ ลดเอว ลดหน้าท้อง อ่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะ ไป ข้างละ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิม เกร็งหน้าท้องไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ สี่ท่า ไปต่อท่าที่ห้า ไปต่อท่าที่ห้า ลดพุงแบบเร่งด่วนเหมือนเดิม เน้นลดพุง เน้นลดเอวนะคะทุกคน อ่ะ ทำมือแบบนี้นะ เกร็งหน้าท้องไว้ ไป เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ ห้าท่า วันนี้มาแบ่งปันห้าท่าออกกำลังกายง่ายๆ ไม่ใช้อุปกรณ์หุ่นของเราก็ดีได้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดี อย่าลืมทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายด้วยนะคะ